ไปเด้อครับเด้อ อันนี้มันเป็นดอก สามครับสามสามครับ ไม่แบบนี้นะ ไม่ใครแบบนะ
หาอัน รักจะถวยลงหน้าใส่เอา
เนี่ยมาตัก
เอาเอานี่เลยพอปอปลาเอื้อกออกให้มันไหลลง
เราก็ได้ทำการ เอาหมูมาขาครับในเนื่องโอกาส เจ็ดของทางครับ ตัวใหญ่เลยครับผมบุร่ม ของทางครับเฮ็ดถนนเองครับตัวนี้ นี่ครับ คนครับ
หาหาหาเพิ่นสิฟากเอาเด็ดได้เดี๋ยวนี้ เอามีดมังหันมามาที่เข่าๆอยู่ไหม มีดสังหารน่ะนะมาน้ำเนี่ยโอ้ยปู่ผมว่าไปอีกแล้วเนาะ
บ้านนี้เป็นการล่นเลี้ยงหุ้ยเลยเว้ย
แมนอยู่บ่เจ้านาย
ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้ได้ได้
เอ้า พ่อแล้วบ่เอ้า
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้ยไม่สุกสุกโพด
โอ้ยพอดีนี่นะปูเหลี่ยมแล้วมาปูเหลี่ยม
ขึ้นหนังแตก
หนังกรอบบ่
เฮ้ยเรื่องใหม่ๆครับ
เพราะว่า
เกลือเกลือเกลือ
นั่นเพราะว่ามัน ว่าเขาหมูไผ่หมูจะปูเหลี่ยมหรือไม่ใช่จะปูผู้เดียว เรียดดีแต่วันนี้แล้ว เขากินข้าวโค้งก็เศร้าเลยนะเขากินแมงมวน แต่มันใหญ่ไม่ได้ไม่ที่ละเจ้านาย
ครับ
ไปเกลือก่อน
มีคนบรรยายให้แล้ว
นี่คือการฆ่าครับท่าน
<laughs>
อันนี้คือการฆ่า
แล้วสิไม่ไล่ชื่อ
โอ้ ยคือเฮ็ดดีแท้น้ำกันเบิดมันสีหนังหมาครับท่าน อันนี้เขามันสีหนังหมา
เรื่องหุ้ยเลยครับโอ้สุดยอดแห้งคุณ
บริเวณนี้เขามันสีหนังหมาเบิด
เรื่องดีแห้งเนาะ
ดีจังไรก็สั่นหาเมียอีก
อยู่โกนอยู่
<laughs>
ว่าว่าว่าอันอัน
นี่ครับสนสีเฮฮาครับ
บ่ได้ก็มันก็อยากได้ค่ะแต่ฟังได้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 ตรง
โอ้ยข้างนี้บ่เด็ดปานไหนเนาะ
โอ้ตัวนี้ มีเหือนไปแล้วลุง ฮะ มีเหือนไปแล้ว มันใบใหม่ๆนะ เออมีเหือนละมีอยู่ใบใหม่เหือน
มาล่างมาไปอ้าวลงมาลงแม่ผู้ใดสูง
นั่นแหละ มือเดมือไปอุ้ยเลือดออกหลายเด้อ
อุ้ยเลือดเลือดเลือด
โมแน่เนาะ ลองได้เอาหัวออกก่อน
ในท้องมาฟาท้องเอาก่อนเนาะปากคอมันไหลจากกันที่
มาแล้วปัดคอนออกนี่
โอ้ยมีตัวหุ่นตัวผมตัวน้ำเหลี่ยม
ไปเลยยิ่ง นี่ไปท้องเจ้าคนยิ่ง
เอาได้ยายที่
อย่างอื่นมามี
เนี่ยเขาทำแม่ออกก่อน บ่ย่าง
เอาแม่มาตักเอาเลือดให้ครับ
เอาเอานี่เลยพอปอปลาเอื้อกออกให้มันไหลลงมาเลย
เออโอเคเอา
แหม ยกขึ้นยกดาขึ้นวันนี้ ยกดาขึ้น ไหลเลยวันนี้ อย่าเอาพุ่งเด้อ บ่เอาพุ่งบ่เอาพุ่ง
พุ่งว่าวบ่
บ่เอา
ไม่จอยเด้เมื่อ
บ่อีจอยเมื่อแล้วนี่
เดี๋ยวจะเบิ่งเดี๋ยวจะเบิ่งหัวใจมันถือบ่
ผมว่าบ่ถือ
ว้ายบ่อยู่บ่ถึงบ่ตายนี่ เพิ่นว่าบ่แต่ว่าแท่งบ่ถือว่าอุ้ยแม่นอยู่บ่
โมแม่นดอกกันบ่ถือว่าตาย
อย่าอย่านะครับเจ็บ เจ็บ
จึงเลย
ปานหูเจ็บแล้วเนาะ
บ่โอ้
เออไปย่างคือเขาไง
กระดากกระดากปิดน้ำก่อน
อิดดอกลุงหำแล้วว่าปล่อยลุงหันเลย
หัวแล้วว่าบ่ให้ปิด
โอ้ครับผม
ปล่อยให้หน้าก็ได้
โอ้ยโอ้ยขอผมขอโทษครับผม
เดี๋ยวมาบอกคอยปิด
ครับผมครับผมผมผิดไปแล้วครับ
ใส่ผู้สูงไปปิดอีกไหน
โอ้ยช่วยอีกแล้วแม่ครับ ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว
แต่จังว่าบ่ปิดโอ้ยบ่ทุกคนน่ะบอกมาฟังบาดนี้สิเว้าว่าบ่ปิด
เขาคั่วมากเขาก็ร่างใจมันเปลี่ยนหัวใจทุกอย่างไง
เอา
โอ้ยไปแบบนี้กัน
ทุกอย่างอยู่ผลก่อนท่านนี้
เดี๋ยวใจเย็น
ถามเจ้าของเฮือนนั่นที่ของเฮือนไม่หันเนี่ย
ทุกอย่างเงื่อนหมดแล้ว
บ่หันก็มีอยู่แล้ว
เงื่อน ยังก่อนมันเป็นยังก่อนเขาอะ มันเป็น
ไอ้ย่างสิย่างอยู่ทางในสิสิย่างให้พ่อใหญ่ก่อน
ไม่ใช่มือเลย
ตับเบอร์เริ่มเลย บาดมาจูเนี่ย
แม่น
โอ้ตอนไหน
ท่านอยู่ท่านอยู่
ดึงดึงแหวนได้ไหม
โอ้อย่างพอดีเนาะ ไม่พอไง
จะสั่นมันกว่าไหน
หัวหมูครับเตือน
หัวหมู
หัวหมูครับตัวนี้หัวหมาครับ แต่ว่าตัวจนดำแม่นคือหัวหมา พี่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 
เป็นใส่ครับตัวนี้เป็นกระเพาะใส่ใส่อ่อน
พี่ไต นี่แม่ไม่แม่เราป่าได้เราถือไปเบิดเลย
ถือไปเบิดหมดไหน
เอาเกี๊ยวมาหั่นเออ
พยันยังตื่นเอาเบิดไปเลย
ปีกระย่างครับ ย่างหนังย่างหนาม่วง กระเพาะ
เนี่ยยามันจับอยู่เลย
เอาออกไปด้วยขาหนึ่งน่ะย่าง โอ้ยนี่คนเนี่ยมันคนได้อยู่บ่
มันผู้ใดดิ้นเราวะ ดิ้นเรามัน
ไว้อยากเมาก็ดิ้นเอาเอง
โอ้ยข้าปาดดูปูครับ
ไม่
สมได้
สม
น้องสมเลย น้องแม่มันนะ
กูว่ากูยืนถ่ายยัง
ก็เขาเดี๋ยวแม่
ไปเสริมดัง
แป๊บเดียวแม่แป๊บเดียว
โอ้ย มันว่างแค่ครับ
ว่าก็ว่าเข้าผิดหรอก
เอา โอ้ยสิเฮ็ดอยู่นี่ล่ะจะสิพ่อจน
ไปมึง ผ่านอยู่แต่ว่าไปทางยื่นไปทางบัน
เอาไปลองดูเดี๋ยวเชิญหา
โคกมันต้องโคก
เอาเข้าไปเด้อเมื่อสิลาบสิต้มนั่น
บอเปิดแมปไปเลย
นั่นละ
ลองไปมึง
ย่อเข้าไปให้เด้อตาหำ
ผมอาจจะบ่ได้ไปนะเพราะ
พอช่องแน่นี่
อย่าชัวเอาให้ผมเด้อเพราะว่าผมบ่มีเมียเด้อ
ไง จูครับ
พยายามมาไว้ แล้วคุณนายว่าให้ไปหาอยู่ดิ
มึงตีผ่ามัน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 กาแห้งไปส่ง ฟันขาวคือแตกแกะเลย เขาถามอยู่ว่าปากันมานี่พ่อจะเทื่อบ่ละเว้ยเขาว่าอยู่
มันว่า มันพ่อ
พ่อ
ไปถุงไว้บ่
พ่อ
พ่อนะ
พ่ออีหยังเพิ่นว่า
ไปถุงไว้บ่
เออ
เอากับพ่อกันก็ผู้ปานแล้วว่ะ โอ้พ่อเดือยอยู่บ่นึกถามข่าวถามข่าวกันแล้วเขาว่า
อ๋อลูกไปเอาเลื่อยอยู่เลยเอาเฟืองเลื่อยอยู่เลย
จูจูจูนะบ้าง
ไหนล่ะ
นี่ดินะครับ
นี่นี่ทำนี่
เอาปูตับไปใส่ปู
อืม
นี่ตับอยู่ในหัน
นี่เนี่ยหมอเอาขึ้นมาด้วย
อ๋อนั้นทำซื่อๆ
อืม
เอาอย่างนี้ได้ผม
บ่
แหกไปสมบัติบ่ดีแล้วเนาะ
อืม
ส่วนอยู่บ่อยู่เนาะ บ่ถึงแล้ว
เดี๋ยวเด้อนี่ครับนี่เด้อนี่ต้องมีการผมไม่ค่อยกินดิบกินหยังหรอก
บ่
ผม
กินแต่เฮิม
กันเฮียนผมกินดิบอยู่
บ่โอ้
โหเร็วโพด
เมื่อฮันไหนออกอยู่
ตาจ้าเนี่ย โจเอาขึ้นว่าโจไม่เห็นเนี่ยเขาเห็นนำเนี่ย
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ
ตับ
อันนี้มันเป็นอันนี้หรอกตับครับนี่ตับตับครับนี่
โอ้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เขาเห็ดแบบนี้นะ
มันยอดมาก
อันนี้ก็เห็ดแบบนี้นะ
อืม
เอ้ยจังแฮงครับคำนี้คำ
ยำยำยำ
นี่นะ
ใหญ่แฮง
ยำแล้วก็กลืน
จูข้าโค้งกับแม่ครับ ลาบต้ม
ลาบลาบขมโอ้แม่นขมขมนั่นใส่เราใส่เราเด้อ
อันนี้มาใส่ ลุงไก่หมอยังครับนั่น
ฮะ
เออบ่ได้ถึง
แต่ว่าบ่ได้ดอกช่วงนี้มันอันตรายโควิด
แม่
ไปไม่ได้
เปื่อยเลยเนาะ หมูอ่อนมัน
แล้วเฮาติดโควิดบ่ตลอด
แต่ว่าขั้นเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดทั้งหลังนี่ปู่ประดาน
เออว่าด่านมีอันบ่เดียว
ไปไปโยกโยกกันกล้อง
เพิ่นเพิ่นจังได๋
<laughs> เออ
แนวนี้เออเพิ่นโก
จัดเลย
ไปฮอดแล้วเปิดทางนอน
ว้า
เด็กๆเนาะเป็นโยกน้ำ
กูว่าแล้วปู่กูนี่
เบิ้งตัวนี้แก้วไก่บ่
อืม
ไปฮอดไปใหญ่ตาโดนแล้วเปิด
เอ้ยคำใหญ่แฮงครับตัวนี้
แล้วคนไปกินเลือดจริงๆไหนเนาะ
อันอันนี้อันนี้มันเป็นตับเลยครับเด้ออันนี้คือว่าขี้หาดขี้หาดขี้หาดแท้เด้
เอาสัน เอาสันมันออกไปหาลาบเว้ยเว้ย
ขี้หัดแท้
นี่สิมีขี้หาดแท้ขี้หาดปลอมอยู่บ่เยอะ
<laughs> เอ้ยครับคำเป็นโอโอ
ว่าจะเฮ็ดเล่นๆได้มื้อนี้
นั่นมันมีลูกข้าวจากกระโทกมา
ซอยลาบครับนี่
ใช่เหรอ บวกกู
หมูหมูมากินน้ำหมูดอก ย่าง สี่โครง
กุกเปิ้นกุกเปิ้น
ไม่เป็นมาจากปีวะ ก็จะพอดแต่ว่าบักกันเปรี้ยวหวานนี่แม่ นี่นะแม่มันยังเป็นนั่น
ย่างหูครับ
กุกอีหลีอีหลอเนาะ
โอ้ยสวกงานมาสองเดือนแล้วเด้อบ่าม
<laughs> ไปเดี๋ยวปูเดี๋ยวปูจัดการเอง
นั่งนั่งนั่ง ทุกๆเลยเด้อทุกๆเลยเด้อ อืม สุดยอดสุดยอด
กูเด็กจะอยู่เงื่อนกับพ่อตายเลย
บ่ท่าน บ่ท่านได้สุกอยู่ม่วน
ให้กินเบียร์
หมูนี่ก็ให้กินเหล้าขาว
นะฮัมว่ะโอ้ยนะฮัมมันข้อเดียวกันครับกูเพราะว่ากินเบียร์น่ะมันค่อยอ่อน
เนี่ยบนค่อยอ่อน
คันเราขาวนั่น บักจังจัง
อากาศครับ
โอ้ยนะครับเปรี้ยวหวานให้ผมเลย โอ้ยเนาะครับ
หน้ามียังนี่หน้าบักตูมบ่
เอาไหมเอาไหม
ฮะ
หน้าบักตูม
โอ้ยต้มน้ำหมักตุ้มกินก่อน โอ้ยซ้ำใน
มันหามมันหามซุ่มนุ่มมันหาคนเด้อ
เอ อ ไปจูกระจูครับย่างจู
ย่าง
ในก็เป็นไฟแม่ครัวเขาครับ
บานเลยนี่ ข่อยสิบาน
พวกนี้สิลาบต้ม
มีโต้บ่ มีโต้มานี่ข่อย
โอ้ยบ่เบิดดอกนี่
มันเป็นเจ้าเด้อ ถือมานำได้นี่
ทำการลาบครับลาบไส้เลือด
ห่อน
ต้มอื้อ ต้มกระดูกต้มใส่ครับต้มปอด สุดยอดเลย ย่างพวกนึงกินกินอยู่ข้างนอกครับ ลาบครับตัวนี้
ต้มนั่น
ผมบ่ใส่เว้ยมันก็เป็นส่งนั่น
เขาว่าสิบีบักน้ำใส่เอา กูว่ามันหา
ใส่เลือดลงไปครับ
บางทีคนผมบ่เห็นสองคนนาที
อันนี้หลายตาได้บัดเนาะ
สี่ตา
อยู่บอกว่าพี่ของไผ
เวลาอัน รักจะถวยเขาก็บีบบักน้ำใส่เอา ต้องบ่ได้เอาใส่อัน เปลือก
ใส่ร้อยเลือดครับลาบหมู
เอา
กินเลยแล้ววะเดี๋ยวจะแตกตัวส่วนเสร็จแล้วเออยังมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนได้ว่างก่อนมา
ครับ
เอาขึ้นได้แล้วเอาไปแล้ว
แยกพอดีเอาน้ำขวดที่ขวด
เอาเอา
แสดงว่านี่
เออนี่เด็ดตัวแดง
ไม่ใช่ว่าผู้ใดกินแดงขึ้นเทิง
นี่
บ่
คือกัน
บ่ล่ะ
เสียไปมัน
เปิดข้างใน
มาเลยใคร
เปิดใน
เขาไม่เปิดที่อ่ะ
ใส่ ใส่ก็ กินได้เลย
บ่แม่นเปิดไหนเปิดไหนบ่
เปิดได้เหรอเนาะ
เจ้า
เพื่อนจะฟ้องบ่
ครับบัดนี้ถึงเวลากินข้าวผมก็ไปกินข้าวขอลำลาคลิปซ้ำนี้นะครับเออฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ ไปกินข้าวกันครับบัดนี้